วัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านกันด้วยนะครับเมื่อวานเนี่ยผลงานหน้าช่องวันละคู่นะครับเราฝากกันไว้ที่โครเอเชียนะครับจบเกมเสมอโปรตุเกสไป 1-1 นะครับจบเจ้าไม่แล้วหรือไม่เจ็บตัวกันไปนะครับสำหรับคู่นี้แต่ในกลุ่มครอบครัวของเรานะครับเมื่อวานเนี่ยมากันแบบเต็มข้อเต็มแข้งนะครับสดชื่นกันทั้งวันเลยไม่ว่าจะเป็นตัว VIP นะครับรวมไปถึงตัวเน้นและมากไปกว่านั้นครับฟุตบอลสดสูงแรกครับแนวทางสำหรับนักลงทุนนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับไม่อยากพลาดแนวทางแบบนี้นะครับแนวทางมีกินมีใช้เจอกันได้ในกลุ่มครอบครัวครับแอดไลน์เพื่อนๆไปได้ที่ @var89 ครับวันนี้มีฝากเพื่อนๆพี่ๆกันเหมือนเดิมนะครับ1คู่หน้าช่องวันนี้เราไปโฟกัสกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับวันนี้จีนเปิดบ้านเจอญี่ปุ่นครับโดยเจอกันมานัดที่แล้วนะครับเป็นญี่ปุ่นที่เก็บชัยชนะเหนือจีนไปได้ถึง7-0ในบ้านของพวกเขาเองนะครับและเกมวันนี้ครับญี่ปุ่นไม่น่ามีการปรับทัพอะไรจากเกมที่ชนะอินโดนีเซียมา4-0เยอะนะครับโดยผู้เล่นตัวหลักๆในวันนี้นะครับจะมีทางด้านของริสึโดอันครับวาตารุเอนโดนะครับรวมไปถึงคาโอรุมิโตมะครับและตัวรุกวันนี้น่าจะเป็นทาคุมิมินามิโนะจับคู่กับไดจิคามาดะนะครับโดยทัศนะมุมมองของเกมนี้นะครับก่อนเกมเนี่ยญี่ปุ่นเป็นต่ออยู่ถึง 2.25 ด้วยกันครับบังคับชนะ3ประตูถึงจะได้เฮเต็มๆถ้าจบ 2-0 เนี่ยเจ็บตัวไปครึ่งหนึ่งนะครับมุมมองในวันนี้นะครับไม่น่าใช่งานยากอะไรของญี่ปุ่นมากนะครับเจออินโดกดไป4เจอจีนนะที่แล้วกดไป7นะครับวันนี้3ประตูทางญี่ปุ่นน่าจะมีให้เห็นครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหาฟุตบอลน่าเชียร์1ตัวน่าชมอยู่เนี่ยวันนี้แนะนำให้ไปมองที่แดนซามูไรอย่างญี่ปุ่นครับ3ประตูมีให้เห็นในวันนี้ครับผม